สบายดีเนาะสบายดีทุกคนเนาะเมื่อนี้เฮาสิมารีวิวเนาะมัลติมิเตอร์นั่นเองเนาะเฮาได้สั่งมาจากลาซาดาจากไทรเนาะเครื่องฮาก็มาฮอดแหละกับหัวแรกเนาะมันมีนี่หัวแรกเนาะกับหัวแรลกนอนเนาะหากรสั่งมาสุดๆมาห่อเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเนาะนี่ครับสเก็ต เจ้าตัวเครื่องนี่เองมัลติมิเตอร์นี่เองเนาะ,ะาราคาบ่แพงพี่น้องเนาะตามพายากได้สนใจสั่งซื้อน้ำหอาก็ได้เนาะหอมชิชังหายเนาะเนาะซ้ายเนาะนี่เนาะตัวเครื่องเนาะมันจะมีขาค้าได้เนาะ น้อน้อลเโ้ไดนี <diction aries> ่้นซ้ายมาน่ะวันนี้ห้ามมาเบิองหัวแหลงอย่งเนาะนี่กับหัวแหลมันประกอบมีสิมหาสินั่นเองเนาะนี่เนาะเสือนี่อันนี้ก็คือหัวแหลงนะองเนาะ ในทุงมันมีประกอบมีซิมหาอันนั่นเองเนาะซิมหาอันอันนี้ก็คือเนาะแทนสับเนาะหัวเนาะสองชิ้นสางคือขาเนาะขาตั้งเนาะประกอบตรงนี้เนาะขัดเนาะ คือกับกัวนั่นเองเนาะกับกัวทีซีแนะไรเนาะอันนี้ก็คือหัวแะไรอยนี้เองเนาะหนึ่งสองสามสี 1, 2, 3, 4, 5, นะนะ่ห้าเนาะเก่าอย่างนะี้สิบสิบเอ็ดสิบสองก็คือนี่นะตอนนี้เนาะสิบสามอย่างสิบสามอย่างนะี่เนาะอันนี้ก็คือปืนเนาะ 玻璃，玻璃，玻、这、璃、个，玻璃、嗯，玻、嗯、璃，玻璃，玻璃，玻璃、嗯，玻璃，玻璃，玻璃、嗯，玻璃<呢>，玻璃、嗯，玻璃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  สั่งมาจากลาซาด้มมาให้เครื่องมาฮอดสุดๆนมะฮอดนี่นเองเนาะมานะอะไรเนาะเป็นอะไรพี่น้องผ่านการเบิ่งคลิปเฮาว่ามันมีประโยชน์บ่ถ้ามันมีประโยชน์กะขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้กดติดตามให้เฮาแน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุคิดณได้พี่นองได้ก็ติดตามอย่าลืมอย่าล oh, <no. S 1> ืมกดติดตามกดติดตามขอขอบใจบ๊ายบาย